มีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จนั้นเขามีเคล็ดลับหรือมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จได้นะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมได้สังเกตจากคนที่เขาประสบความสำเร็จครับนั่นก็คือเขาใช้เวลาหรือบริหารเวลาได้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างดีนะครับซึ่งคนทั่วไปที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือที่ยังไม่ได้ร่ำรวยนะครับเขาจะใช้เวลาผัดวันประกันพรุ่งหรือใช้เวลาเรื่อยๆของชีวิตไปนั่นเองนะครับเพราะว่าซึ่งคนทั่วไปนั้นเขาจะมีความคิดว่าใช้เวลาผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับค่อยเอาจริงเอาจังในวันข้างหน้าหรือในวันถัดไปก็ได้นะครับซึ่งถ้าคุณไม่ลงมือปฏิบัติหรือเอาจริงเอาจังในวันนี้นะครับสิ่งที่คุณจะเสียดายนั่นก็คือวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนหรือวันถัดไปคุณก็จะไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะครับซึ่งแตกต่างจากคนที่เขาประสบความสำเร็จครับคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นที่จะปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองของเขานะครับไปวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำไปเงียบๆทำไปเงียบๆนะครับเวลาผ่านไปสองปีสามปีเวลาผ่านไปห้าปีสิ่งเหล่านั้นถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับแต่คนที่เป็นคนทั่วไปหรือคนที่ยังยากจนอยู่นะครับเขาจะใช้เวลาเรื่อยๆไปนะครับจนกว่าเขาคิดว่าถึงเวลาที่จะเหมาะสมแล้วนะครับแต่พอมองดูอายุของเขาแล้วนะครับก็เข้าสู่วัยที่สูงวัยแล้วนะครับผมเห็นหลายคนครับซึ่งพออายุเยอะแล้วนะครับก็จะมีความที่แบบว่าถอดใจนะครับว่าเราคงสู้ไปต่อไม่ไหวเราคงไม่มีการพัฒนาตนเองที่มากไปกว่านี้นะครับเราคงไม่สามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยหรือมีหลักปักฐานขึ้นได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เริ่มต้นปฏิบัตินะครับไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่แรกๆนั่นเองนะครับซึ่งคนที่เขาร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยหนุ่มๆนะครับเขาเริ่มต้นพัฒนาหรือเริ่มต้นลงมือทำเริ่มต้นปฏิบัติตั้งแต่อายุยังหนุ่มสาวนะครับทำให้วันหนึ่งนะครับผ่านไปห้าปีหรือสิบปีนะครับชีวิตของเขานั้นเริ่มที่จะเห็นผลและก็เริ่มที่จะมีผลตอบแทนกลับคืนมานั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับหันกลับมามองตัวเองในวัยที่สูงวัยแล้วนะครับแล้วมีความเกิดคำว่าเสียดายขึ้นมาที่เราไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกๆนั่นเองนะครับอย่าปล่อยให้ความเสียดายนะครับมาหาคุณนะครับจงลงมือทำจงปฏิบัติวันนี้นะครับให้พัฒนานะครับไปเรื่อยๆวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นครับ